ครับกราบสวัสดีพี่น้องนะครับโซเชียลวันนี้ ขออนุโมทนาสาธุกแล้วกันผู้ที่ได้นะครับ สำหรับลุงของเก่าก็ขออนุโมทนาสาธุ นะครับพี่น้อง ก็วันนี้แนวทางแบ่งปันนะครับก็เข้านะครับ วันที่ยี่สิบหกมีคอ หกสี่ฮานอยนะครับพี่น้อง ครับผม ก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับตัวเลข แนวทางแบ่งปัน เช่นเคยนะครับสามนอยนะครับพี่น้องเข้า สองนอยนะครับวันนี้สองสี่สี่สองนะครับสามสองสี่ ก็ วิ่งเจ็ดลูดเจ็ดนะครับนอยพิเศษนะครับ ก็ที่ลุงบอกไว้นะครับพี่น้องสังเกตที่ตัววิ่งตัวรูดนะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องไว้ด้วยนะครับแนวทางแบ่งปัน ก็หกไม่เข้าเป็นแปดนะครับ บี พี ไม่เป็นไรนะครับคงจะ ได้กันนะครับสองหน่อยพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็สำหรับแนวทางแบ่งปันพี่น้องนะครับ ก็ สำหรับผู้ที่ได้นะครับ ก็อนุโมทนาบุญนะครับ ก็ผู้ที่ตามที่ชอบก็แล้วแต่นะครับไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ก็ดูกันเล่นๆก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ พาพี่น้องมาตามกันต่อนะครับ จะเข้าอีกหรือไม่ในวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เป็นวันเสาร์นะครับวันศุกร์ก็เข้านะครับ สำหรับตัวเลขนะครับ ก็แนวทางแบ่งปันนะครับเช่นเคยพี่น้อง ก็ลงลงให้นะครับ ก็มาตามกันต่อนะครับที่ ตัววิ่งตัวรูดนะครับสำหรับวันนี้แนวทางแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับ ก็มา ขออนุโมทนาสาธุก็แล้วกันนะครับสำหรับพี่น้องนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็เป็น วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ก็วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ พี่น้อง ยี่สิบเจ็ด ก็มีคอนะครับ เช่นเคยนะครับ มีคอหกสี่นะครับ ฮานอยนะครับตัววิ่งตัวโลดนะครับพี่น้องลงลงให้นะครับ ก็ สลับ แนวทางนะครับแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับ วันนี้ เข้าไป ฝาก เอฟ ซี พี่น้องก็มา ครับ ก็สำหรับตัววิ่งนะครับ แล้วก็ตัวรูดนะครับสังเกตนะครับพี่น้องที่ลุงลงให้นะครับ นี่ตัวรูดนะครับ แนวทาง ก็แบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับจะเข้าตัวไหนอย่างไรนะครับเราไม่ทราบได้นะครับ ก็สูตรก็คือสูตรมีเข้ามีหลุดพี่น้องนะครับตามกันเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับ ชอบตามนะครับไม่ชอบผ่านนะครับไม่เป็นไรนะครับสำหรับ ลุงของเก่านะครับสามชัย นี่ก็เป็นวันเสาร์นะครับ ก็ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ สังเกตที่ตัววิ่งตัวรูดนะครับ ก็วิ่งเก้านะครับ วิ่งเก้านะครับรูดเก้านะครับ วิ่งเก้ารูดเก้า สำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็นก็เป็น ประมาณไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวลุงลงให้นะครับ ก็แนวทางก็คือแนวทางนะครับพี่น้อง แบ่งปัน เช่นเคยนะครับ เก้ารูดเก้านะครับ ก็สลับ ให้เน้นที่น้อยพิเศษนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ จอเด็ดเน้นให้นะครับสำหรับแนวทางก็คือแนวทางพี่น้อง <coughs> ก็สำหรับสูตรนะครับก็คือสูตรนะครับ ก็มาที่ปกตินะครับ ฮานอยวันเสาร์นะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องไว้ด้วยนะครับ อาจจะเป็นวิ่งสาม รูดสามนะครับ ก็ตัวเลขที่น่าจะเป็นที่ สี่สามแปดนะครับ วันเสาร์ นะครับ สามก็ต้องสามแปดนะครับ สองตัวแล้วก็สามเจ็ดนะครับ <coughs> ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับ <coughs> ก็มาติดตามนะครับแนวทางแบ่งปันนะครับลุงลงให้นะครับเช่นเคยนะครับพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี นะครับ ที่ตัววิ่งตัวรูดก็แล้วกันนะครับตัวเลขที่น่าจะเป็น ประมาณไหนอย่างไรออกตัวไหนอย่างไรไม่ทราบได้นะครับรอลุ้นกันก็แล้วกันนะครับสำหรับ วันที่ยี่สิบเจ็ดฮานอยนะครับสามนอย สามตัวแตกหรือไม่อย่างไรนะครับ ขอให้อนุโมทนาให้เข้าก็แล้วกันนะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องที่ ฮานอย ปกติแล้วก็ฮานอยพิเศษนะครับ และฮานอย วี พี นะครับสำหรับวันเสาร์นะครับ ก็ลุงจะให้วิ่งแปดรูดแปดนะครับ มีคอหกสี่นะครับฮานอย ยี่สิบเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขนะครับที่น่าจะเป็น นะครับ แปดรูดแปดนะครับ จะต้องหรือไม่อย่างไรไม่ทราบได้นะครับ ก็ลงลงให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็แบ่งปันพี่น้องนะครับเช่นเคย ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่แนวทางแบ่งปัน สำหรับตัวเลขนะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับฮานอยพิเศษก็วิ่งเก้ารูดเก้านะครับปกติวิ่งสามรูดสาม ก็ วี พี วิ่งแปดรูดแปดนะครับพี่น้อง อาจะให้ดีนะครับรูดกันสามนอยก็แล้วกันพี่น้อง <coughs> รูดกันสามนอยนะครับ ลงให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับสามนอย นะครับ ในวันที่ยี่สิบเจ็ดมีคหกสี่นะครับ ก็สามนอยก็แล้วกันนะครับ วิ่งรูดนะครับสามนอย ก็ชอบวิ่งวิ่งนะครับชอบรูดรูดได้นะครับสามนอยวิ่งรูด นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แนวทางแบ่งปัน เช่นเคยนะครับลงลงให้นะครับสำหรับแนวทางก็คือแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ อย่าว่ากันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็มา แบ่งปันพี่น้องนะครับสำหรับแนวทาง นะครับ ขอให้โชคดีก็แล้วกันนะครับพี่น้อง ทุกท่านผู้เข้ามากด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กดติดตามนะครับ ไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดและสิ่งผิดกฎหมายอื่นใดนะครับทุกชนิดนะครับ ไม่ให้ งมงายนะครับพี่น้อง ดูกันเล่นๆก็ได้นะครับเพื่อเป็นแนวทาง ดูว่าจะแตกจะเข้าอย่างไรนะครับประมาณไหนนะครับพี่น้อง ฝากกันไว้ขอให้โชคดีนะครับ ท่านผู้เข้ามา ผู้ที่ชอบนะครับ ก็ลงลงให้นะครับเป็นส่วนตัวนะครับ <coughs> ชอบ แต่แบบไหนอย่างไรก็แล้วแต่นะครับไม่ปักหมุดแต่ฟันธงให้นะครับสำหรับ ฮานอยนะครับขอให้โชคดีสรุปนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ลุงด้วยนะครับพี่น้องขอให้ร่ำรวยกันทุกคนนะครับ โชคดี ที่เข้ามาติดตามนะครับขออนุโมทนาสาธุก็แล้วกัน ก็ทักทายไลน์นะครับทักแชทนะครับ เข้ามาที่ จะเข้าไปที่กลุ่มก็ได้นะครับ ลุงของเก่า สามชัยไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม สูตรหวยพารวยนะครับ ลุงพาไปนะครับเข้าไปได้นะครับศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า สาม สาม หนึ่ง แปด แปดนะครับแชทมา สำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็นสำหรับวันนี้นะครับขอพี่น้องจงโชคดีนะครับ ก็ลุงลงให้ ฝากพี่น้องไว้นะครับ สำหรับตัวเลขท้ายคลิปนะครับเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ประมาณนี้ ก็ในต่างก็แบ่งปันพี่น้องนะครับ มา อนุโมทนาสาธุก็แล้วกันนะครับ ผู้ที่ได้ จะได้หมายเลขบัญชีขอกันเข้ามานะครับ ส่ง เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับ พี่น้อง ชอบไม่ชอบอย่างไรนะครับใต้คลิปคอมเมนต์ได้นะครับ เพื่อความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละคลิปพี่น้อง แนวทางก็คือแนวทางแบ่งปันเช่นเคยนะครับขอให้โชคดีนะครับสรุปฟันธงให้ สำหรับวันนี้ขอให้โชคดีราตรีสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านผู้เข้ามานะครับ ก็ยามเก่าเวลาเดิมเช่นเคยนะครับลุงลงให้ก็เพื่อเป็นแนวทาง ก็แบ่งปันพี่น้องนะครับ ขอให้โชคดีนะครับท่านทุกคนก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ